หว่างที่ร่างกฎกระทรวงมหาดไทยที่เปิดให้ต่างชาติมาถือครองที่ดินไม่เกิน1ไร่แลกกับการลงทุน40ล้านบาทตอนนี้ยังไม่ประกาศใช้นะคะวันนี้เรามาขอไล่เรียงข้อมูลกันก่อนว่าที่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาถือครองที่ดินเนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่8รายแล้วพบข้อมูลว่าที่เข้ามาถือครองที่ดินตั้งแต่ปี 2546 นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลที่อ้างอิงของกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน พบว่าข้อมูลมีต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินเนี่ย10 คนด้วยกันนะ เป็นที่ดินที่ถือครองเนี่ยไม่เกิน10ไร่นะคุณอุรชัย โดยทั้งหมดครอบครองพร้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อที่อยู่อาศัย ถือครองนี้ค่ะเป็นไปตามกฎกระทรวงด้วยหลักเกณฑ์ที่การลงทุนที่บอกแหละ
อืม
ก็คือเป็นการยื่นเอกสารสิทธิ์ขอซื้อที่ดินนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 2546
ไล่มาเลยนะฮะ
อันนี้ข้อมูลน่าจะตั้งแต่ปี 2545 แต่ว่าเริ่มซื้อมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2546 ที่ถือมาตามมาตรา 96 ทวีของประมวลกฎหมายที่ดิน ทั้ง 8 คนที่เหลือเนี่ยคือ 2 คนเป็นชาวไต้หวัน
ครับ
1 คนเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทยไปแล้ว ปี 56 รัสเซีย 1 คน
อืม
ล่าสุดก็ขายที่ดินนั้นให้คนไทยไปแล้ว ปี 59 ก็เลยเหลือถือครอง
ครับ
8 คนอย่างที่ว่านี่แหละค่ะ
ก็คือรัสเซียเดิมทีถือครองอยู่แต่ขายให้คนไทยกลายเป็นที่ดินเปลี่ยนมือมาสู่คนไทยแล้ว
ค่ะ
ส่วนไต้หวันเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติเป็นไทยแล้ว
ค่ะ
ก็อ่ะเปลี่ยนเป็นไทยก็ไทยนะครับสรุปเหลือกี่คนนะ8คน
ค่ะ เหลือ 8 คน
ครับ
อย่างถ้าไล่เรียงกันตั้งแต่แรกก็คือมีเกาหลีใต้ 1 คน จีน 2 คน อินเดีย 1 คน ไต้หวัน 1 คน อเมริกัน 2 นะคะ รัสเซีย 1
ครับ นี่เป็นเงื่อนไขปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมตามกติกาที่ระบุไว้ชาวต่างชาติ8คนนี้แล้วก็ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอุ้ยนี่มันเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาครอบครองที่ดินได้ในราคาเงื่อนไขการลงทุนที่มันถูกไปหรือไม่นะครับทำตามกฎกติกาอย่างไรมีการเสียที่ดินไปหรือนำที่ดินไปใช้ประโยชน์อย่างไรอย่างที่คุณดาวีเล่าไปคือเดิมทีเนี่ยเข้ามาเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าเขาก็มีขายมีเปลี่ยนมือกันไป
ค่ะ
ที่ดินนี้ตามกฎกติกาไม่สามารถส่งมอบให้กันได้
อืม
สมมุติว่า เป็นคนรัสเซียมาอยากจะเอาที่ดินให้เป็นมรดกตกสู่ลูกไม่ได้นะครับ
ค่ะ ถ้ามาไล่ดูแล้วเนี่ยการถือครองที่ดินเนี่ยไม่ถึง1ไร่นะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เขาถือครองเนี่ยก็จะมีที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
มีที่นนทบุรี สมุทรปราการ รวมไปถึงชลบุรีด้วยนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ด้วย
อืม
อันนี้เป็นพื้นที่ในจังหวัดที่มีการเข้ามาถือครอง ที่เขามาซื้อกันเนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2546 ไล่ๆมาตั้งแต่ 46 มีอยู่ 2-3 ราย 47 รายหนึ่ง 48 เนี่ยก็มีอีก1รายแล้วก็เปลี่ยนสัญชาติไปอย่างที่ว่านะคะที่เป็นชาวไต้หวัน
ครับ ไต้หวันเปลี่ยนเป็นไทย
ค่ะ แล้วก็ยังมีในพื้นที่สมุทรปราการก็หลายหลายที่นะคะ3ประมาณ 3 ปี 2550 เป็นการซื้อในปีเดียวกันแต่ ต่างชาติเนี่ยคนละสัญชาติจะมีอินเดียเกาหลีใต้นะคะที่มาซื้อตรงนี้ ส่วนที่ชลบุรีก็ยังมีที่รัฐของคนรัสเซียมาซื้ออเมริกันก็ซื้อที่ประจวบคีรีขันธ์ อันนี้เป็นข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่มีตอนนี้ที่เรียกได้ว่าอะไรสมุทรปราการมั้ง
ครับ
ที่มากที่สุด กรุงเทพก็มี
สมุทรปราการเยอะที่สุดนะครับมีการซื้อมากที่สุด
ตอนแรกข้อกังวลของการที่คิดว่าคนต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาซื้อเนี่ยบางทีเราอาจจะมองไปในเรื่องของพื้นที่ ที่อยู่อาศัยแบบ บ้านพักตากอากาศไหม จะเชียงใหม่ ภูเก็ตหรืออะไรต่างๆที่ชาวต่างชาติชอบแต่อันนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าใช้ซื้อมาเพื่อการอยู่อาศัย
ใช่ คอนเซปต์ดั้งเดิมใช่ไหม ครับ
จริงๆนะคะ
คอนเซปต์ดั้งเดิมนะครับคือกลายเป็นว่าตอนนี้นี่เป็นหนึ่งในกระบวนการที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันก็น่าจะถูกนำไปถกเถียงในสภาวันนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็นี่แหละเดี๋ยวรัฐบาลจะตกเป็นเป้าวาทกรรมขายชาติขายแผ่นดินที่เราเคยไล่เรียงกันไปว่ากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้ววาทกรรมที่ว่านี้ฝ่ายการเมืองฝ่ายไหนโดนตราหน้าโดนประทับเข้าไป
อืม
แก้กันพลวันเลยครับ
ค่ะร่างกฎกระทรวงที่ รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีออกมาเนี่ยตอนนี้เนี่ย ที่เรียกยาวๆเนี่ยสำหรับร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนโดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทยอันนี้ชื่อกฎกระทรวงตรงนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่ารอความชัดเจนจากกฤษฎีกาส่งไปแล้วแล้วยังมีขั้นตอนเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอีกหรือว่าการทำประชามติก่อนที่จะมีการประกาศใช้เป็นกฎหมายยังมีระหว่างนี้ยังต้องรออยู่เหมือนกันแล้ววันนี้ก็ต้องรอดูด้วยว่าที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้ามีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยใครจะมาชี้แจงอีกล่ะในฝากฝั่งของรัฐบาลนะคะแล้วสุดท้ายจะมีการตั้งคำถามแล้วก็เป็นอีกเวทีหนึ่งแหละที่จะมีการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้เสียงแวดล้อมเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันกว้างขวางแล้วนะคะ
ครับนอกจากชาวต่างชาติ8คน
ค่ะ
ที่ได้ไล่เรียงกันไปเรื่องของการถือครองที่ดินนะครับยังมีข้อมูลการเข้าถือครองในลักษณะนอมินีอันนี้หนักเลย
ค่ะ
นะครับที่บอกว่าบางคนบอก8คนมันก็ไม่ได้เยอะนี่ มีนอมินีครับนี่เป็นข้อกังวลใหม่เป็นนอมินีของชาวต่างชาติแบบนี้ผิดกฎหมายครับคุณอัชราโพสีไปพูดคุยกับคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยสอบถามถึงรายละเอียดในเรื่องนี้ครับ
วันนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเรื่องชาวต่างชาติถือครองที่ดินนะคะอาจารย์จะชี้แจงยังไงให้ประชาชนได้เข้าใจเรื่องนี้คะ
ครับก็เรื่องที่ดินก็เป็น สิ่งที่มันเป็น ข้อกังวลใจนะแต่ว่าผมอยากจะกลับเรียนว่าที่มาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมาเกิดที่กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่หรอกนะ มันก็ไอ้เรื่องนี้มันก็มีกันมานานแล้วนะมีมานานแต่รูปแบบมันก็นั่นไปนะครับ จน กระทั่งหลังโควิด -19 เนี่ย นะรัฐบาลเขาก็พยายามในการที่จะ คิดค้นยังไงว่าเราจะฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นยังไงนะไอ้คณะกรรมการ กระตุ้นเศรษฐกิจหรือคนที่ดูแลเศรษฐกิจเนี่ย ก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรี สุพัฒนพงษ์นั่นแหละเป็น หัวเรือใหญ่นั่งหัวโต๊ะอยู่นะครับ ผมเองไม่ได้เข้าประชุมแต่ฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่าน มาเล่าให้ฟังอยู่นะครับในการประชุมเนี่ยคณะกรรมการเขาก็ คิดว่าถ้า คนต่างชาตินะที่มี ฐานะดีแล้วก็เป็นนักลงทุนอยากจะเอาเงินมาลงทุนอย่างน้อยสุด1 ล้านเหรียญในประเทศนี้ นะไม่ใช่แล้วไม่ใช่มาวันนี้ แล้วอีก3 เดือนถอนกลับไปนะไม่ใช่ หมายว่าต้องมีการลงทุนในระยะยาวพอสมควร ผมจำตัวเลขก็น่าจะ5 ปีมั้ง นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย5 ปีใช่ไหม เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าไอ้เม็ดเงินที่เอามาลงทุนเนี่ย มันหมุนเวียนสร้างงานสร้าง อาชีพสร้างรายได้ให้กับคนไทยในพื้นที่นะครับ ก็ลองจูงใจให้ ดูว่าบางคนมีฐานะก็อยากอยู่บ้านเดียว นะอยู่คอนโดคอนเดอมันอยู่ได้อยู่แล้วถูกไหม เพราะกฎหมายก็อนุญาตอยู่แล้ว ก็เผื่อเขาอยากจะอยู่บ้านเดียว นะครับก็อนุญาตให้ เขาก็ที่ประชุมไอ้คณะกรรมการเนี้ย นะเขาก็ให้มาพิจารณา ในการที่จะจัดโปรแกรมให้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับให้ซื้อที่ดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยได้ นะคนหนึ่งก็ไม่เยอะ ไร่เดียวใช่ไหม ไม่เกินไร่หนึ่งใช่ไหมที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้นโยบายเนี้ย ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพว่ามันเกิดจากความหวังดี นะของรัฐบาลนะ โดยคณะกรรมการเรื่องที่ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านตั้งให้ดูแลเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะ เป็นเชิงมหภาคแล้วก็ ลงรายละเอียดเนี่ยนะก็มีมติไงมีมติว่าวิธีการนี้ก็อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกวิธีการหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขั้นตอนเรื่องของเรื่อง ที่ดินที่จะให้ต่างชาติถือครองเนี่ยผมยืนยันว่า ทุกคนก็มีเจตนาดีนะครับฝ่ายที่สนับสนุนให้ทำเนี่ยก็อยากเห็นภาพผู้คนนะครับเข้ามา ลงทุนมาอยู่อาศัยในประเทศนะครับเพราะที่ดินมันยกกลับบ้านไม่ได้หรอกถูกไหมมันก็ยังอยู่ในประเทศเรานี่แหละนะครับแล้วก็ถ้าทำผิดกฎผิดอะไรก็ มันก็เราก็สามารถ ลงโทษแล้วก็ยึดคืนได้อะไรอย่างเงี้ยในแง่เดียวกันเนี่ยนะครับคนที่ค้านเขาก็หวังดีนะหวังดีนะครับอยากให้คำนึงถึงความมั่นคงอยากให้คำนึงถึง ความเป็นชาตินะที่ ที่ดินต้องเป็นของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีความคิดเห็นที่หวังดีด้วยกันก็คุยกัน นะไม่ต้องถึงขนาด ชกต่อย ท้าตีท้าต่อยอะไรกันถูกไหมและอีกมุมหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้เชียร์ฝ่ายไหนนะแต่เล่าข้อเท็จจริงให้ฟังผมรับราชการอยู่เนี่ย ก็จะเกษียณอายุอยู่แล้วนะปีกว่าๆก็ไปละ ก็ ที่ได้ยินได้ฟังเป็นประเภทกอสซิปเนี่ยนะ ก็มีเยอะเรื่องที่ดินเนี่ย กับต่างชาติเนี่ยนะ ก็ความหมายก็คือว่า ข่าวซุบซิบข่าว มองโลกในแง่อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ มีคนพูดถึงเยอะ ทุกวันนี้ต่างชาติเนี่ย ก็แอบมาเป็นเจ้าของที่ดินเราเยอะ นะในแง่ของการเป็นใช้นอมินีนะซึ่งถ้าเจอก็ หรือว่าพบนะครับ ว่าเป็นจริงก็เราก็ต้องดำเนินคดี อันนี้เล่าให้ฟังว่าไอ้รูปแบบไอ้คนที่มันจะพลิกแพลงเนี่ยนะในการมา แอบซื้อที่ดินทำนู่นทำนี่เนี่ย ในสังคมเราก็มีพูดคุยกันอยู่ นะด้วยความ ในเหมือนกับ วงสนทนาอะไรพวกนี้นะครับ มีเมียเป็นคนไทยนะ ให้เมียเป็นคนไทยแอบซื้อให้ญาติพี่น้องเมียแอบซื้อนะแล้วก็ทำธุรกิจทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย นะก็มีคุยกันอยู่ นะแต่ว่าคำถามคือว่าไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าถ้าเรา ตรวจเจอนะที่ดินก็ยังเป็นของเราอยู่ นะครับแต่ว่าคนในสังคมก็ต้องช่วยกันนะช่วยกันหาข้อสรุปโดยสันตินะว่าอยากจะให้ ประเทศนี้นะครับมีการดำเนินการอย่างไรกับเรื่องของ คนต่างชาติกับที่ดินของประเทศเรานะครับ
ข้อห่วงใยที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกก็คือเรื่องของนอมินีในลักษณะที่เหมือนกับว่าชาวต่างชาติแต่งงานกับคนไทยแล้วไปถือครองหรือชาวต่างชาติให้ลูกน้องลูกจ้างเนี่ยไปถือครองที่ดินเป็นชื่อเขาแล้วก็ให้คุณเซ็นรับเป็นลูกหนี้เขาไปอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่ามันก็เป็นข้อน่ากังวล
ครับ อืม อืม
อันนี้มันก็เหมือนกับน่าจะร้ายแรงกว่าเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในช่วงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตรวจสอบยากไหม
ตรวจสอบก็ไม่แน่ใจว่าจะยากก็เพราะเป็นชื่อของคนไทยไงเพียงแต่เป็นหนึ่งนอมินีที่มาถือแทนอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า ใช่ ถ้าเป็นต่างชาติเข้ามาทำงานทำกินในไทยแล้วก็ไปพบรักกับคนไทยแต่งงานสร้างครอบครัวกันแบบนี้ก็เรื่องหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ก็เป็นครอบครัวคนไทยคนต่างชาติปกติแต่ว่าถ้ามารับจ้างแต่งงานใส่ชื่อเป็นนอมินีแบบนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการตรวจสอบติดตามกันต่อนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ